สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะมาทำคลิปตัวหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีลูกค้าแล้วนะครับผม ต่อไปนี้ก็จะทำคลิปแบบนี้ดีกว่า ใครขออะไรก็นั่งรออย่างเดียวครับ นั่งรออยู่ที่โต๊ะทำงาน แล้วก็ใครบอกว่าขออะไร ขออนุญาตนะครับที่เห็นรายชื่อนี้ไม่ได้จะเอาทำให้คุณเสียหายนะครับ ขออนุญาตใช้คนนี้ครับผมขอ Lina หน่อยนะนะครับโค้ดโอเค Lina จัดไป เดี๋ยวผมลองดูให้นะครับ แบบขำๆนะครับ แบบเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ แต่แต่ไม่ได้ว่าให้คุณต้องซื้อหรือขายตรงไหนนะครับเพื่อนๆ Lina นะครับผม Lina อ่าเนี่ยผมได้อาชีพใหม่แล้วครับ ผมอยากทำตัวไหนก็ร้องขอกันมาครับ จัดไปนะครับ โอเค Lina Lina ถ้าเราดูแบบนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ มัน sideway มานานมากแล้วนะครับ มัน sideway มานานมากแล้ว กลานต่ำไม่รู้จะกลัวทำไมนะถ้าเป็นผมนะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนหนึ่งปี บางตัวเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับผมหนึ่งย่อมาเป็นปีแบบนี้ครับ สุดท้ายเวลาพุ่งเนี่ยเดือนเดียวก็จะพุ่งแสกหน้าเลย นั่นหมายความว่าบาทหกจะไปหนึ่งดอลหรือตำไส้ผมไม่รู้ในอดีตจะไปสามสองบาทเพื่อนคิดดูนะ จากหนึ่งบาทไปสิบบาทนี่คือเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดจากสองบาท สอง สองไปสี่ สี่ไปหกไปแปดไปสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นแล้วราคาตอนนี้อยู่บาทหกว่าถูกหรือแพงนั้นเพื่อนๆคิดดู ถ้าตามเฟรมใหญ่เนี่ย ตอนนี้ไม่แพงเลยสำหรับผม แล้วก็เราไปเอาธุรกิจว่ามันทำธุรกิจอะไรนิดหน่อย แต่โอเค Market Cap อยู่ rank อยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก อนาคตก็อาจจะโตเลยไหม Max Supply Demand Supply เนี่ยเพื่อนๆไปติดตามดูแล้วเขาทำอะไร อ่า เมื่อเขาทำอะไรนี่คือเราธุรกิจมาตรวจจับสวดวัดอ่าความมั่นคงอนาคตว่าจะเป็นไปแบบไหน แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเราดูกราฟแล้วแล้วนี่ไปดูธุรกิจเออใช่ว่ามันลงมานานมากแล้ว แล้วก็ธุรกิจมันเริ่มดีหรือว่าเริ่มมีการขยับโครงสร้างหรือเริ่มมีการขยับว่าแพลตฟอร์มจะทำโน้นทำนี้เริ่มมีเอาอะไรเข้ามาเอาเกมเอาอะไรมาใส่เข้ามาสมมุตินะอ่านี่แสดงว่าเป็นการเติบโตเป็นการพัฒนาแล้วนะครับ โอเคแสดงว่าต้องมีอะไรที่ขึ้นมาถ้าเกิดราคาขยับนะครับไม่ใช่เพราะนานมากอาจจะมีรู้รับรู้ธุรกิจอะไรวงในมาแล้วทำให้ราคาเคลื่อนไหวนะครับมันไม่ได้หลอกเรานะครับว่ามาจากแรงซื้อนะครับดังนั้นแล้ว ก็เพื่อนๆคิดต่อนะครับคิดต่อเอง ศูนย์จุดศูนย์สอง มา ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับตรงนี้ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆก็อยู่โซนนี้ area นี้แพงหรือเปล่านะครับผมระหว่างบาทหนึ่ง หนึ่งบาทจนถึงบาทหกสิบแล้วกับแลกกับความคุ้มค่าอนาคตถ้าเกิดมันไปสิบบาทสมมุตินะครับอ่าถ้าเกิดว่ามันลงมาเหลือถ้าเกิดคนไหนที่เข้าที่สมมติว่าเข้าที่บาทหกนะครับบาทหกบาทจุดหกก็สมมติว่าหนึ่งบาทนะครับถ้าเกิดลงมาเหลือห้าสิบตังค์นั่นคือขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดขึ้นไปมากกว่าขาดทุนหรือเปล่าเพื่อนๆก็ cut ทิ้งก็ได้ถ้าเกิดว่ามันหลุดตรงไหนนะครับลงทุนไปสักพันหนึ่งอ่าลงทุนไปสักพันพันหนึ่งถ้าสมมติว่าลดลดเหลือขาดทุนไปสองร้อยถ้าเกิดต่ำกว่านี้ก็ขายทิ้งก็กำหนดไว้แต่ถ้าเกิดยังไม่ถึงสองร้อยเนี่ยเราไม่ต้องขายทิ้งแต่ถ้าเกิดว่าพันหนึ่งมันบวกสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยเนี่ยนั่นคือเป็นการบวกแต่ถ้าเกิดหลุดลงมาเหลือเหลือแปดร้อยแบบนี้ขายทิ้งดีกว่าเอาแปดร้อยเก้าพอร์ตแต่ถ้าเกิดปล่อยให้ลงอีกลงอีกคุณอาจจะเหลือแค่ห้าร้อยหกร้อยแต่มันไม่ใช่ future มันไม่ล้างพอร์ตนะครับ โอเค ให้ดูให้หน่อย ไม่รู้ว่าดูว่าแบบไหน แต่ถ้าดู time frame day ก็สวยงามมากนะครับ ก็มีโอกาสย่อได้ แต่คิดว่าไปต่อมากกว่านะครับ คิดว่าไปต่อมากกว่านะครับ เมื่อวานไปทำไส้ตรงนี้นะครับ ไม่ผ่านแนวต้านนะครับ แต่เปลี่ยนเทรนเป็นเป็นเป็นเทรนกลับตัวแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนอาจจะย่อลงมาได้บ้าง แต่คิดว่าน่าจะต้องกลับไป test ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ก็ประมาณจากนี้ไปอีกประมาณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม time frame เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ตอนนี้นะครับ เอส สี่ ก็มีโอกาสย่อมาตรงไหนได้บ้าง ถ้า เอส สี่ เนี่ยมีโอกาสย่อนะครับ แต่ย่อลงมาเส้นแนวรับลึกสุด เอส สี่ ก็จะอยู่โซนนี้ โซนนี้เลยนะครับ โซนนี้โซนแท่งเตียนก่อนหน้านี้ ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง ดอลลาร์นะครับ step ที่สอง step ต่อไปก็ ศูนย์จุดสี่สี่ step ต่อไปก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ศูนย์จุดสี่หก สิ่งที่คุณจะต้องเจอต่อจากนี้ถ้าเกิดมันลงมานะ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่หก จากตรงนี้นะครับผมนะ ศูนย์จุดศูนย์สี่หก ดอลลาร์นะครับ แปลงเป็นเงินไทยเอาเองครับไปคูณกับไปคูณแล้วก็เท่ากับหรือหรือว่าใส่เครื่องหมายดอลลาร์แล้วก็เท่ากับมันจะเป็นเงินไทยนะครับผมว่าเท่าไหร่นะครับ หรือโซนนี้นะครับผม ศูนย์จุดสี่สอง ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง นะครับ ก็ถ้าเป็นมองภาพใหญ่เนี่ยผมคิดว่ากราฟสวย แต่ถ้าภาพเล็กเนี่ยมันมีโอกาสย่อลงมาได้อีกนะครับ ย่อลงมาตัวนี้นะครับแถวแถวแนวรับโซนนี้นะครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับโซนนี้โซนก่อตัวหนาแน่นอยู่โซนนี้เลย ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ ศูนย์จุด ศูนย์สี่สองเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ คิดว่าน่าจะย่อลงมาได้นะครับเพื่อนๆรอรับดีกว่านะครับ รอรับดีกว่าอย่าไปไล่ราคานะครับผม โอเค time frame เอ็ม สิบห้า ออกข้างนะครับ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ เอ็ม สามสิบ เอ็ม สามสิบ ก็ยังลงได้นะครับ ยังลงได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าหลุดเนี่ย หลุด หลุดตรงนี้จะมาเจอตรงไหนก็ด่านนี้เลยนะครับ ด่าน ด่านก่อตัวตรงนี้ที่เราสังเกตนะครับเพื่อนๆ อ่า ด่านก่อตัวตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย โซนก่อตัวนะครับผม ศูนย์จุด ศูนย์สี่สี่สี่ศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับ ถ้ามันลงมานะ แต่ถ้าไม่ลงมาก็รักษาฐานนี้ไปนะครับ ศูนย์จุดสี่แปด แล้วก็จะ take ขึ้นไปที่ตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับผม ดอลลาร์นะครับ เป็นดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าดู time frame ใหญ่นะครับ time frame week นะครับ ก็ week เนี่ยมันต่ำดินมากแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆดูนะ ระวังระวังระเบิดนะครับ ระเบิดตรงนี้ไม่รู้ระเบิดตรงไหน แต่แนวต้านที่ใหญ่ที่สุดของของตัวนี้ก็คือประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด ผมถามคุณหนึ่ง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 คำนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า อ่า แล้วตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด ณ เวลาตอนนี้กับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เพื่อนคิดว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตอนนี้ สี่แปด นะ ศูนย์จุดศูนย์ แปด เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้ถ้าไป ศูนย์จุดศูนย์แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์จุดหนึ่งหก แสดงว่า จากนี้ไป หนึ่งห้าหนึ่งหก ก็ตีปริมๆก็ประมาณสักอ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้ถ้าเปิดไปที่แนวต้านตรงนี้ ไม่ต้องเอาไปถึงที่ปลายไส้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆถ้าปลายไส้ตรงนี้มันโหดมากครับหนึ่งดอลคิดคิดกันเอาเองนะครับกี่เท่าตัวหนึ่งดอลก็ประมาณสักถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบสองบาทสามสิบสามบาทนะครับมีจุดจุดสามสองกับสามสามมันเป็นมันต่างๆกันนะถ้าเกิดคนไหนได้ราคาที่หนึ่งบาทเนี่ยแค่ตรงนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วส่วนต่างหนึ่งบาทเนี่ยอ่าแต่ถ้าเกิดคนไหนได้ได้ได้สองบาทเนี่ยส่วนต่างตรงนี้ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามสองไปสามสามนะครับแต่ถ้าเกิดสามสี่ สามสี่มาสามสองส่วนต่างสองบาทก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับคนที่ได้ราคาหนึ่งบาทนะครับการเหวี่ยงดังนั้นแล้วที่ตอนนี้บาทหกกับถ้าไป new high ตรงนี้ที่ทำไส้ก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าทำไส้ขึ้นไปตุ๊บแล้วลงมาหรือเปล่าอาจจะไม่ได้มีแรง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 ซื้อที่แท้จริงอาจจะเป็นแรงขายแรงขายแรงขายด้วยนะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับก็โอเคก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิด time frame ใหญ่ผมชอบมากนะครับแต่ว่าถามว่าลงทุนไหมเนี่ยผมก็ยังไม่ได้สนใจนะครับเพราะผมไม่จำเป็นต้องลงทุนทุกตัวนะครับเพื่อนๆฝากไว้คิดนะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ สองสองสองแปดนะครับแนวรับคิดว่าน่าจะลงมาได้นะครับเพื่อนๆนะครับคิดว่านะครับ โอเค time frame เอส สี่ นะครับแล้วแต่ว่าเราจะติด time frame ไหนนะ time frame เอส สี่ ก็มีโอกาสย่อมาตรงนี้นะครับประมาณโซนนี้ ศูนย์จุดสี่สี่ ก่อนนะครับด่านแรกโอเคครับคลิปนี้สั้นๆผมไม่ก็ความหมายคือดูให้หน่อยคือแค่สั้นๆแต่ไม่แน่ใจว่าดูแบบไหนก็ผมขอดูแบบนี้นะครับสวัสดีครับ